นี่ก็ขยันส่งคนกินน้ำแข็งเต็มปากอยู่ สู้ๆครับพี่ปออืมจริงจริง
ไหนที่จะเปิดประตูออกไปละ
เจอ เจอโทเทมบอกด้วยนะจะมีเทมเสก
อะไร อะไรนะพี่
เจอโทเทมบอกด้วยฉันมีโทเทมลุกกับโทเทมพร
นี่ไงตรงตรงผมเนี่ย
ฉันมีโทเทมพรสองอันเลยมีลุกเองกับฮิวตัวเอง
โอ้ย
สวย ดีเจียนแน่เลย
ดิลิเจียน
เฮ้ย
ตายแล้วเขาก็มาทางฉันน่ะดิ
มันตีไม่ชิ่ง มันตีไม่ชิ่งพี่มันยืนนิ่งมันตีผมแล้วมันยืนนิ่ง
มันปล่อยแห่หรือเปล่ามันปล่อยแห่แล้วไล่ต่อ
มันยืนนิ่งอยู่
มันเปิดโป
มันหลอกมันหลอกเธอมันหลอกเธอ
แม่ตอนนี้มันก็ยังยืนนิ่งอยู่มันมันเดินแล้วเดินแล้ว
กระทืบแล้ว
แม่น่าจะเรียกเมื่อกี้
มึงเฮ็ดหยังอยู่บักลา
เธอมันไม่ได้ไล่เธอเธอฟื้นฟูตัวเองสิ
อืม เอาใช่เหรอเอาใช่ใช่เหรอ panic นะ panic ไง
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
กังวล พี่ชายด้วยนะครับได้ครับ เดี๋ยวตอนเย็นไอยตอนตอน
พี่เดียวตรงนี้มีโทเทมอ่ะ
ตอนกลางคืน ตอนกลางคืน stream พับจีนะ
เอ้าโอ้ฉันวิ่งขึ้นบนแล้วเธอ
ตอนคืนเล่น พับจี อ่ะเข้ามาดูด้วยนะ
เฮ้ยเขามาเขามา
ผมมาต้องไปแทนเอ็กซ์คูลูเซียไงปังปอนก็ต้องไปแทนเบลมอสวันเนี้ย
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
มีคนกดตายยาก
ฉันเอง
ฉันเสกเทม
เนี่ยผมมาพี่ผมลากมาหาพี่ อุ้ยทำไมเพลงมันจังอะเพลงไม่อยากดูหนังแอคชั่น
ก็มาลง
จริงเพลงใหม่เนี่ย
<laughs>
เร้าใจมากอ่ะ
ครูหยุดเต้นเลยได้ปะ ไม่ปั่นไฟแหละ
ปั่นอยู่บนบ้านใหญ่
ปั่นต่อไป
ฉันว่าอยู่ได้ไม่นาน
มันไม่กระทืบไม้มันไม่กระทืบไม้มันไม่กระทืบไม้
เขาใช้ปั่นดัดใช่ไหม
เอ้า กูเห็นไฟอะไรตรงนั้นน่ะไฟผีหลอก พี่ฮุกอยู่ตรงนี้เลยพี่ แหมไม่เห็นหรอก
อีดอกนี่
<laughs>
<laughs> ส่องไม่เคยโดน มันจะวืบอยู่แล้ว
มันจะวืบอยู่แล้วนะมันจะบอดอยู่แล้วนะ
อืม
มันมาหาฉันอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใครช่วยใครช่วย ฉันปั่นไฟฉันปั่นไฟ
อ้าไม่โดนค่ะรีบไปไหม
อ้าวใครไปช่วยนะ
ฉันปั่นไฟอยู่ขวาบนเลยเธอ
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
ไอ้ซ้ายบนซ้ายบนเว้ยพี่ อยู่ซ้ายบนเลย
ระหว่างพี่กับชายเดี่ยวใครไกลกว่ากัน
มันมันโซนมันโซนมันพ็อกซี่มันพ็อกซี่
อุ๊ย มันเล่นแบบแข่งนะ
ใช่มันเล่นแบบรัดกุมกุมขมับ
ใช
รัฐมันเล่นแบบรัฐบาลกุมขมับ
่ ใช่แล้ว
ปอฟื้นฟูตัวเองสิ
มันซิ่งมาหาสัน
ออกจาก
เครื่องบนบ้านเสร็จยัง
ออกจากจุดที่มัน dangerous ก่อน
ใช่พี่
มันซิ่งมันซิ่งมันซิ่งมามันอยู่กับสันอยู่กลางลัง
เดี๋ยว
ไม่ไม่
กลาง
เครื่องอยู่
มัน
ล่าง
ตรงไหนวะ
ไม่ไม่กระทืบไม้นะมันไม่
นี่เนี่ยอยู่ตรงนี้
ห้ามเลือดหน่อย
กระทืบไม้ตอนเนี้ย
อยู่ตรงนี้
ห้ามเลือดให้หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงมานี่มามาเร็ว
ไหนพี่ปอยอยู่ไหน พี่ปอยอยู่ของใด
พี่อยู่กับพี่นิกกี้
โอเคพี่
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
โอเคพี่
มันล้อปล่อยแหมันล้อปล่อยแหนะ พอมันปล่อยแหได้มันปล่อยแห
ได้เหรอ มันอาจจะได้ปลาเยอะเลยนะ
มันปล่อยแหแล้วมันแล่นหาสัน อยู่กับสันอยู่ขวาล่าง
โอ้ยพี่ดูนกตัวนั้นดิโอ้โหโคตรโคตรน่ารักอ่ะใช่ไหม
ไหน
ไหน
ไม่เดี๋ยวจุกอยู่ใช่ไหมดูอุ้ย
ไปแล้วอยู่กับสันอยู่กับสัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปั่นไม่ต้องปั่นไม่ต้องปั่นพี่เดี๋ยวจุก
ตรงนี้มีขนนกด้วย
วีไม่ปั่นมาบอกคอแตกอะไรแล้ว
อ๋อขนนก
โอ้ยดูดูดิดิพี่ดูต้นไม้พี่ดูต้นพี่ดูต้นไม้หลังเราดิต้นไม้หลังเราต้นมันโคตรใหญ่นะพี่เนาะ
พี่ลากมาบ้านใหญ่พี่เดียวลากมาบ้านใหญ่ หนูมาช่วยแล้ว
เธอเคยเจอต้นไม้ลอยได้หรือเปล่า
เออใช่เหรอไหนพาไปดูหน่อยดี
อยู่กับสันนะอยู่กับสัน
มันมันหายบั๊กไปแล้ว
จุกฟรีจุกฟรีมีคนจุกฟรี
เดี๋ยวเครื่องอยู่ตรงไหนวะ
เออตรงไหนวะพี่
นู่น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 
อืม ลมแหนะ
หนูมาช่วยแล้ว หนูมาช่วยแล้ว
เอาพี่เดี่ยวล้มโมล้มไวเกินผมยังไม่ได้ปั่นกันเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โหตายแล้วแล้วมีคนส่งไฟแบบจ้าสว่างมาก กูแสบตาแทนฆาตกรแล้วตอนเนี้ย
จ้าซะเหลือเกิน <laughs> ส่องใส่ผู้เล่น
นี่เน่ตาบอดไปละอีดอก
ได้มันบอดมันน่าจะส่งบอดตอนที่มันมันจะแขวนฉันสิไม่ใช่มันแขวนฉันแล้วเธอไม่ส่อง
พี่ปอสายไฟสีน้ำเงินนั้นมันไม่ใช่นะอันนั้นคือสายสายกาว
โอ้มันก็เลยระเบิด
นิกกี้กำลังจะพับไม้นี่
ใช่
นี่แน่เป็นไงล่ะสารแหน่จะมาจิ้มฉันนะ
ไงเรา
เอ้ย
ตาบอดไปสิ
เออพี่พี่ไปช่วยเลยเอ้ยผมไปช่วยไหมเอ้ยพี่ไปช่วยเลยก็ได้
นิกกี้จะช่วยได้ไงนิกกี้ยังจุกอยู่เลย
พี่วิ่งมาครึ่งทาง พี่วิ่งมาครึ่งทางแล้ว
อืม
อุ้ยมันสายหัวมันสายหัวไม่อยากไล่ มองหาเธอมันมองหาเธอมันอยู่แถวฉัน
เฮ้ย มันเป็นฆาตกรสายขี้เกียจแน่เลย
มันอยู่กับฉัน
อยู่ทางนี้ค่ะ
ไปลากไปลากไปลากไป วู้เจอกัน
นี่แน่
วู้
อุ้ยไฟไฟฉายหมดว่ะ ทำไงดี
เทมอยู่ไหนเหรอจะไปเสกเห็นว่าอยู่แถวนี้ เทมอยู่ไหนนะเห็นว่าอยู่แถวนี้
ไม่รู้ว่ากำลังจะวิ่งกลับมา
อย่ากระทืบไม้หนูนะ อ้ายอีห่าเอ้ย
เธอบอกตัวเทมอยู่แถวนี้อยู่แถวไหน
เสร็จแล้วพี่ปอเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อุ้ยมันสไลด์ไม้มา
ฮานิกกี้
อย่าจิ้มหนู อ๋อ
นิกกี้เธอเทตัวเทมเธออยู่ไหนที่บอกว่าอยู่แถวเนี้ย
อ๋อ กระทืบแล้ว
ไม่ไหนเนี่ย
ตัวเทมมาที่เธอบอกว่าอยู่แถวเนี้ย
มันมาเอาหนู อ๋ออย่าจิ้มหนู
กูไม่ได้อะไรกับ
แปลกพูดแปลกๆนะ
ฉันถามอะไรฉันถามว่าตัวเทมอยู่ไหนมันบอกมันเอาหนู
หนูโดนฆาตกรไล่เยเย่มารุโกะอยู่
นี่ไง
<laughs> โอ๊ย
พี่นิกกี้ตา ย
หนูแกะไปแล้ว
ยังนี่เฟสแรก
นิกกี้โดนโดนฆาตกรเยเย่มารุโกะ
<laughs>
เยเย่มารุโกะ
ใช่ มารุโกะชิจุกะมาลากะจัง
แล้วทำไมฉายเดี่ยวไม่ฮิวอ่ะ
มารุโกะจริง
นี่ไงเธอ
ใช่พี่เดี่ยวทำไมเป็นคนอย่างนั้นน่ะพี่เดี่ยวทำทำไมอ่ะ
ฉันเพิ่ง
เขาเขาหิวอยู่หรือเปล่าน่ะ
ฉันเพิ่งเสกโทเทม
เธอ
ฉันเพิ่งเสกโทเทม
เธอมองอะไรคะ <laughs> อีฆาตกร
เขาเล่นแบบแข่งเขาเล่นแบบรับเครื่อง
ให้ผมเก้าเก้าไว้ป่ะเก้าเก้าไว้นะ
เอาเก้าเก้าเก้า
เขากล่าวไว้สามเครื่อง
ไม่มีแทงหลังนะ
วิทำไมเธอโยนเกม
เก้าเก้าแล้วเครื่องเครื่องที่เราปั่นกันเมื่อกี้ที่เรามีความทรงจำดีๆด้วยกัน
ดูสิเขากลัวฉันเหงามากเลย
เล่นเกม Dead by แต่ไม่มีแทงหนัก
เธอเขากลัวฉันเหงานะ
วิ ติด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 
ติดเลยใช่ป่ะ
ติดเลยติดเลย
ปอวิ่ง ปอวิ่งเพื่อน ปอวิ่ง อ๋อ
ติดหรือยังติดหรือยัง
เย้โนวัน ฉันโดนปลดกำบังเขาโมลิฉันได้เลย
ติดแล้วติดแล้ว ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เธอยังไม่เฟสสองเลย
ไม่มันขึ้นสัญลักษณ์ตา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 กะ
พี่เป็นคน
นี่
กะโหลก
อ้าวชิบหายแล้ว
ถูกเกียวคนใดที่ถูกเกียว
ต้องบล็อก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 
เนี่ยเขากดอะไรหนู
บล็อกอยู่บล็อกอยู่
อย่าเด้อ
มันมากมันมากเสียงเพลงมันมาก โอเค พี่นิกกี้เล่นเลย
อ่ะอ๋อ ร้อง
<laughs>
<laughs> ฆาตกรมันแอ้
นิกกี้โดนมีดบาดอีกแล้ว
ฉันหาโทเทมอยู่ ฉันหาโทเทมอยู่
เปิดประตูก่อนไหม
โยผมโยผมโยผม
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
อยู่หน้าประตูเดิมอยู่หน้าประตูเดิมอยู่หน้าประตูเดิมมาเลยมาเลย
ประตูไหนประตูเดิมอ่ะ
ประตูที่เธอโดนแขวน
ตัวที่นิกกี้โดนแขวน
หายแล้วฉันวิ่งมาไกลมาก
นี่อยู่ล่างอยู่ล่าง
โยผมโยผมโยผม
อยู่ล่างซ้ายอยู่ล่างซ้ายบ้านสองชั้นเสกเต็มให้แล้วด้วย
โอ้ยมันไม่หลงเชื่อมันไม่หลงเชื่อมันกระทืบใหม่แล้วมันโดนไม่ไหว
นิกกี้เธอไปฮิวก่อนเดี๋ยวเธอหน้ามืดไป
หนูโดนตีทีเดียวล้ม
เฮ้ย เอะจอมันมืดอะหายไม่เห็นนะ
แล้วเธอก็เก็บตายยากไว้ทั้งนั้นนะ
เราต้องหาโทเทมไฟกันนะ
เตรียมไฟอะไรไม่มี
มันไม่ได้มีไอ้นี่หรอ
พี่นิกกี้มีความคับแค้นความคับแค้นของพี่นิกกี้อะ
ใช่ใช่
ความคับแค้นความคับแค้นไม่ต้องใช้ตัวเตรียมไฟ ประตูเก้าเก้าสองบาน
เฮ้ยพี่ปอฮีโร่ของผม
ฉันยังไม่เจอหน้าหน้ากากเลยอ่ะ
นั่นไงพี่ปอตายหงไปแล้ว
นี่ไงเรา นี่ไงยกไว้หรอ
อันนี้โนวันปะหรือว่าไม่มีเนาะ
ไม่ไม่มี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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ปอเจ็บอยู่แล้ว
พี่ปอเจ็บตอนเข้ามาเข้ามาช่วยช่วยเหลือ
ลากไปลากไป
มันไม่มาดิพี่
ไปเกาท้องก่อน ไปเกาท้องก่อน
หน้ากากอยู่ไหนวะ
โอบูนโคตรไกลอ่ะ พี่บูนไกลมากอ่ะพี่ช่วยกันได้ปะ
เดี๋ยวเสกบุญ
มานี่มานี่มาหาพี่มาเดี๋ยวพี่ฮิวให้
ยกยกเว้นพี่นิกกี้อ่ะไหนพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเสกเสกบุญแถวนี้ก่อน
ผมผมอยู่บูนผมอยู่บูนผมอยู่บูน
มามาพี่อยู่พี่พี่อยู่ตรงโทเทม
ผมอยู่กระท่อมอ่ะกระท่อมบูนอ่ะ
มาแล้ว
เอ๊ะ เมื่อกี้ไปไปเปิดประตูนะไปไล่เปิดประตูนะโอเคไหม
มันมีโทเทมมันเสกได้กี่อันวะเนี่ย
ไปไล่เปิดประตูพี่
เปิดประตูเก้าสิบเก้าแล้ว
ประตูตรงไหนบ้าง
แต่อยากได้หน้ากากตอนเนี้ย
อยู่ตรงนั้นนะเก้าสิบเก้าแล้ว
สวยโลนพี่สวยโลน
มาเร็วรออยู่
เอาเลยปะเข้าเลยปะ
รออยู่รออยู่
ผมผมผมเดินเข้าเลยนะ
เข้าเข้าพร้อมกันเดี๋ยวมันดึงหลังมามามา
ไม่โดนปล่อยแห่ปล่อยแห่มา
ไม่มีบอลโล่ด้วย
มันไปทางไหนวะ
อุ๊ย อีปอนจะ
โด
มี
ขิด
นทีนึง
แทงหลัง
นั่นน่ะ
มีแทงหลังวิ่งไปเลย
ปอโอ๊ย
เฮ้ย
เอา
ว้าย
อายางไม่ออกไอ้เหี้ย ไปเลยไปเลยพี่ไปเลยผมผมเฟสสุดท้ายเฟสสุดท้ายพี่ไปเลย
ผมจะบล็อกผมจะบล็อกผมล้มได้ผมบล็อกล้มได้ผมบล็อกล้มได้
โอ้ ไม่อันนี้เลยอ่ะพี่
ไม่เลยเหรอ
ไม่หลุดไอรอนแก๊ปปะ
ชิบหายแล้ว
ไม่ถึงครึ่งเลยนะเว้ยเมื่อกี้อะ
เธอลุกเองได้ใช่ไหม
เออไม่ทันแล้ว
มัน มันไม่มันไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ
ปอมาฮิวกันก่อน
เธออยู่ไหนเธอมาหาฉันดิ โอเค
ทำไมคอมผมร้อนจังคอมมินิกี้ร้อนปะเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อ่ะพี่เล่นในห้องแอร์
อุ้ยบ้านมะปอยไม่มีแอร์หรอ
ผมไม่ได้เปิด เปลืองไฟผมต้องจ่ายค่าไฟเอง
แรงมาก แรงนะแอบแรงนะ
นิกกี้
ว่า
นิกกี้มัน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 จะมันจะแทงปอแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมันปล่อยแห้แล้วมันปล่อยแห้แล้ว
อ้าว เธอเธอต้องยัดสิ
เขาฉายเดี่ยวยังไม่ตาย
ฉันน่ะโดนทีเดียวล้มเธอเข้าใจไหม
เฮ้ยดึงหลัง
เออสวย
อุ้ย มันตีพี่มันตีบืดเออ
มันที
มีแทงหลัง
พี่เดียวตามหนูมาเร็ว
มีแทงหลังมีแทงหลัง
ปอมาเร็วปอ
มีแทงหลงแต่ไม่แทงหลัง
ฉันอยากกระเด็นออกนอกแมปอ่ะ
แต่ต้องตายยาก
no
ออกเลยออกเลยพี่เดียวไม่แทง
โมลีว่ะ นี่แน่นี่แน่
เออ
นี่แน่ นี่แน่เปลี่ยนเป้าหมายกูเลยเฮียกูไปแล้วเดี๋ยวกูโดนมาดิ
ให้เขามาแทงฉันหน่อย
<laughs>
เธอไปเรียกเขามาแทงเร็ว
เขาไม่มา
เอ้ยเธอพอออกนอกประตูแล้ว perk แล้วมันหายไปว่ะ
ให้เขาแทงที หายดิ อ่ะให้ตีทีนึง